มาตอนเย็นๆนะครับก่อนเลิกงาน ผมก็จะ มาทดสอบอุปกรณ์ที่ผมกำลัง จะไปเตรียมหน้างานเหมือนเดิมนะครับ ที่วางอยู่ข้างหน้านี่คือเป็นชุด control มอเตอร์ประตูม้วนเหมือนเดิมนะครับแต่มอเตอร์ค่อนข้างจะใหญ่หน่อยนะครับเขาจะเป็นสเปคมอเตอร์2แรงอันนี้ผม เอามอเตอร์ที่ร้านผมมาลองนะครับแต่จริงๆ อยู่หน้างาน ก็จะเป็นสเปคเดียวกันนี้เลยนะครับ จะเป็นมอเตอร์ประตูม้วนบานใหญ่นะครับสูงประมาณ6เมตร7เมตรนะครับ กว้างประมาณ8เมตรบานใหญ่นะครับแต่ว่า เป็นเขาเรียกว่าเป็นรุ่นเก่าๆรุ่นโบราณสมัยก่อนเขาจะ เอามอเตอร์มาแปลงชนเกียร์นะครับแล้วก็แปลงคอยเบรกนะครับ แล้วก็เขาจะแปลง limit เตะอะไรของเขาแหละครับ แต่เดิม ชุด ผมได้เข้าไปซ่อมนะครับก็คือมีงานนั่นแหละเข้าไปซ่อมแล้วเช็คเบื้องต้น magnetic เสีย limit เสียนะครับ limit ก็คือ รุ่นโบราณนะครับเขาจะทำเป็นกล่องนะครับเป็น limit เตะล่างเตะบนแล้วเขาจะเชื่อมเป็นเหล็กไว้เวลาประตูขึ้นไปเนี่ย ก็จะเตะแต่ไอ้รุ่นที่เขาทำไว้นะครับ ก็คือมัน fix เกินไปนะครับ ก็คือ เราไหนๆจะทำแล้วผมก็เสนอไปให้ทำเปลี่ยนเป็น limit ใหม่เลย เวลาเตะนะครับประตูอะครับ เวลาเตะปุ๊บเตะปุ๊บ คือประตูจะมีไหลนิดนึงนะครับ ไหลนิดนึงแต่ถ้า limit อะมัน fix เลยนะครับมันจะกดจน limit งอเลยครับหรือไม่ก็ limit เบี้ยวหรือแตกนะครับเวลาขึ้นเหมือนกันนะครับเวลากดปุ๊บเราหยุดปุ๊บก็จะมีตึ๊กจังหวะไหลไหลนิดนึงนะครับ ถ้าเบรกดีๆก็จะไหลประมาณเนี้ยประมาณเซนครึ่งเซนประมาณเนี้ย ตึ๊บอยู่ตึ๊บอยู่นะครับแต่คือถ้า ไม่ที่ limit ที่เขาทำไว้ fix เกินไปนะครับมันก็เลย งัดนะครับ ทำให้ limit พังด้วยนะครับแล้วก็ magnetic เสียด้วยนะครับ อันนี้ ผมก็เลยทำขึ้นมาใหม่นะครับ คือผมไปดูแล้วว่าทำขาขึ้นมาใหม่ไว้อันนี้ผมทำขา ไว้เวลาสไลด์รูครับตั้งเรื่องข้างบนอันนี้ผมก็ไปดูหน้างานผมก็ว่าจะเอาตัวนี้ไปติดแทนนะครับ แล้วก็จะไปประตูอันนี้ ขึ้นสุดนะครับอันนี้ลงสุดนะครับก็คือเตะนะครับถ้าเป็น limit อย่างนี้เราจะมีจังหวะให้ตัวได้นะครับ จังหวะแตะตึ๊บเขาจะให้ตัวได้อีกประมาณ2เซน3เซนเลยเห็นไหมครับ เนี่ยแตะตึ๊บเห็นไหมครับให้ตึ๊บ แตะตึ๊บเห็นไหมครับ 2-3 เซนจังหวะให้ตัวได้เลยนะครับ ทีนี้ ผมก็ test ก่อนนะครับ test ลอง test ดูวันนี้ก็คือ ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วแต่ที่สายเอาไว้อย่างนี้ก็คือเวลาเดี๋ยวไปหน้างานต้องไปถอดออกนะครับก็เลยว่าทดสอบก่อนนะครับ ผมได้ทำ magnetic ใส่ overload เสร็จเรียบร้อยแล้วครับตู้นี้เรียบร้อยนะครับ เป็นตู้เหล็กหน่อยนะครับเป็นของโรงงานนะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะมาทดสอบกันเลยนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตไป run ไฟนะครับเพราะว่ามอเตอร์ตัวนี้เป็นไฟ380โวลต์นะครับเดี๋ยวผมไป run ก่อนนะครับ โอเคครับตอนนี้ผมได้จ่ายไฟมาเรียบร้อยในตู้นี้มีไฟ380มาแช่แล้วนะครับ คือ ลักษณะการก็จะอยู่ประมาณนี้แหละ จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ก็คือ เวลาผม กด สมมติว่าอะไรไงดีผมจะทดสอบแล้วกันนะเดี๋ยวถึงเวลาหน้างานอันนี้เป็นสวิตช์ผมทดลองเฉยๆ กดปุ๊บ มอเตอร์จะทำงานเดี๋ยวลองดูนะครับ เห็นไหมครับมอเตอร์ทำงานแล้วนะ มอเตอร์ทำงานแล้วนะครับสมมุติว่าอันนี้เป็นด้านขึ้นนะครับด้านขึ้น ประตูเลื่อนมาประตูเลื่อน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 มาเตะ เห็นไหมครับ เนี่ยก็คือประตูเลื่อนมาเตะแล้วจะมีจังหวะให้ตัวได้อีกนะครับเนี่ยเห็นไหมครับถ้าเป็น limit อย่างนี้ค่อนข้างจะ safety นะครับ นี่นะครับ อันนี้ประตูเตะปุ๊บปุ๊บตัดอย่างนี้ทำอะไรไม่ได้นะครับไม่มีผลอะไรแล้วก็คือเราต้องไปกดว่ากดลงอ่ะ กดลงปุ๊บ มอเตอร์จะหมุนกลับทางเดียวนะครับ อันนี้ หมุนไปทางนู้นนะครับ เดี๋ยวกดอันนี้จะหมุนไปทางนี้ สมมติว่า หมุนนะครับ เรากดมอเตอร์ลง อันนี้เป็นด้านลงนะครับ มอเตอร์ประตูเลื่อนลงเลื่อนลง ปุ๊บมาชนละ เนี่ยครับเขาจะมีจังหวะไหลนะครับจังหวะไหลได้เยอะเลย คือหรือว่าไหลปุ๊บไหลมากๆเขาก็หลุดไปไม่เป็นไรไม่มีปัญหาคือไม่งัด limit จนพังนะครับนี่ครับ คือเขาเตะแค่นี้ปุ๊บจังหวะไหลเขาก็ได้เห็นไหมครับ ก็คือ เดี๋ยวผม อันนี้ผมทดสอบนะครับนี่ทางหนึ่ง มอเตอร์ผมใบพัดมัน เบียดข้างหลังอยู่นะครับไม่ได้แก้ นี่นะครับปุ๊บหมุนกลับทาง อันนี้ตัดนะครับ แล้วเวลากดนะครับ นี่ทางหนึ่งตอนกดนะครับ แต่กดลงไม่ได้นะครับ กดนี้กดทำอะไรไม่ได้นะครับ นอกจากกดหยุดก่อนนะครับแล้วค่อยกด ค่อยมากด ลงนะครับ เสร็จปุ๊บนะอันนี้เป็นกดขึ้นแล้วกันเนาะ ลองดูดิมันโดนตัวไหน เห็นไหมครับ โดนเสร็จปุ๊บแล้วตอนนี้ทำอะไรไม่ได้แล้วเราต้องไปกดใหม่สตาร์ทใหม่ ประตูเลื่อนปื๊ดประตูเลื่อนมาสมมติว่านี่ประตูเลื่อนปื๊ด เตะปึ๊บเบรกอยู่นึบนะครับ เสร็จปุ๊บแล้วกดอีกทางนึง ประตูลงประตูลงปุ๊บพอประตูสุดแล้วไอ้ก้านเตะที่เราตั้งไว้นะครับให้ประตูสุดนะครับ ลงมาเตะปุ๊บเห็นไหมครับ มอเตอร์ก็จะหยุด มอเตอร์ก็จะหยุดทำงาน ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็ทดลองสำเร็จแล้วนะครับ สำเร็จแล้วเดี๋ยวผมไปติดตั้งหน้างานเสร็จปุ๊บก็เดี๋ยวมาดูคลิปกันหลังจากติดตั้งเสร็จแล้วก็จะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยว ผมไปติดตั้งแล้วก็จะถ่ายคลิปต่อไปเลยนะครับเดี๋ยวก็จะมาตัดต่อให้ดูเลยนะครับโอเคนะงั้นคลิปนี้งั้นช่วงนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันตอนติดตั้งอีกทีเลยนะครับโอเคครับ โอเค